แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันในการทำนายดวงชะตานะคะของผู้ที่เกิด สิบสอง ราศีนะคะ ในคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นดวงดวงรายครึ่งปีนะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงของครึ่งครึ่งปีหลัง ตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าจะเกิดอะไรกับคุณบ้างนะคะ ในครึ่งปีหลังนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ผู้ที่เกิดราศีเมษก่อนเลยแล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพถ้า ไม่อยากพลาดนะคะในการดำเนินชีวิตอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้แม่หมอกุลปาลีด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ต้องบอกว่าปลายปีนี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นที่อาจจะมีในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ ก็สู้กันสุดฤทธิ์นะเนาะนะคะ ซึ่งในจากหน้าไพ่ยิปซีเนี่ยแม่หมอก็เป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะ ต้องบอกก่อนว่าอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ถ้าอยากดูตรงแนะนำให้ดูส่วนตัวแบบ มีค่าครูดีกว่านะคะ เพราะว่าในตำแหน่งตัวตนเองเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องเก่าๆกลับมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักเก่าคนเก่าญาติพี่น้องธุรกิจเดิมนะคะ อาจจะเข้ามาวนเวียน ผู้ใหญ่เดิมอาจจะเข้ามาให้การอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือได้นะคะ หรือเราจะไปขอความช่วยเหลือกับผู้ใหญ่ท่านเดิม พี่น้องวงศาคณาญาติต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะ แต่มันติดอยู่ที่ว่า ในการเริ่มต้นของเราเนี่ยมันอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ มันอาจจะเขาเรียกว่าทำตามอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าในช่วงปลายปีหลังเนี่ยดูแล้วชาวราศีเมษเนี่ยนะคะ จะค่อนข้างที่จะติดในเรื่องของความเอาแต่ใจค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าในตำแหน่งการงานเองเหมือนกับว่าอยู่รอดปลอดภัยมีเจ้านายอุปถัมภ์นะคะ ราศีเมษในช่วงปลายปีเนี่ยมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ดีไม่เหนื่อยมากทำอะไรก็สบายชิลๆ เมื่อเราอยากจะต่อยอดทำโปรเจกต์ใหม่ใดๆมันก็เลยดูสบาย มันก็เลยดูเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเริ่มเดี๋ยวก็พรุ่งนี้เหมือนกับว่าผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆทำให้เราอ่ะมีเป้าหมายแต่ว่าไม่ได้ทำให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่าง เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องกลับมาโฟกัส ที่เราจริงๆว่าครึ่งปีหลังนี้เราจะเอายังไงกับชีวิตแน่นะคะ มันถึงจะค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ การเงินเองก็ยังโอเคนะคะ การเงินเนี่ย มีเงินเข้ามา บางคนเนี่ยเป็นเงินเข้ามาแบบสิเนหา เงินเข้ามาจากความรักหรือเงินเข้ามาจากความลุ่มหลงก็ได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เอ่อเป็นเกี่ยวกับด้านมืดด้านเทานะคะ live streaming ต่างๆ หรือว่างานที่ต้องใช้เสน่ห์เยอะๆ ชาวราศีเมษเนี่ยสามารถที่จะมีเงินตรงเนี้ยเข้ามาได้เลยนะคะ เงินมาจากตรงนี้ค่อนข้างเยอะ หน้าตาวาจาเรียกทรัพย์ณเมตตามหาเสน่ห์ค่อนข้างดีมาก มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเงินมาได้ง่ายๆ ก็ไม่จำเป็นต้องขวนขวาย ก็เลยเกิดแรงเฉื่อยหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ทีนี้ค่ะ ในเรื่องของเพื่อนฝูงก็ค่อนข้างโอเคนะคะ เพื่อนฝูงก็อาจจะมีแนะนำเรื่องดีๆมาให้ เรื่องเพื่อน เรื่องความรัก หรือบางคนมีโปรเจกต์ที่จะทำร้านอาหารกับเพื่อนด้วย สำหรับราศีเมษ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอรักครั้งเก่ากลับมาได้นะคะ คนโสดบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนที่จะเจอเนื้อคู่เข้ามาได้ด้วยในช่วงนี้นะคะนะคะทำเกี่ยวกับเพื่อนฝูงก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีของชาวราศีเมษเหมือนกันนะคะ ที่จะโฟกัส นะคะ ธุรกิจที่เป็นอาหารการกินของ ดื่มนะคะ เครื่องดื่มต่างๆ เบเกอรี่ ก็ค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าตัวตนในครึ่งปีหลังเนี่ยออกมาทางเอ่ออารมณ์ความอ่อนไหวนะคะ ของที่เป็นลักษณะที่เป็นของเหลวทำได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะต้องระวังความคิดความเครียดวิตกกังวลบางทีคิดเยอะมากกว่าทำนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ไพ่งานแทบจะไม่ขึ้นเลย ใช้อารมณ์ใช้อารมณ์เป็นหลักนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะ ความคิดนำมาสู่ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะปวดหัวหรือว่าไมเกรนนะคะ ต่างๆ อย่าไปคิดมากค่ะ เขาบอกว่าบางทีความคิดเรานะคะ มันจะนำพาซึ่งสิ่งที่เราต้องการมาให้ เช่นเราคิดบวกมันก็จะนำพาเรื่องบวกมาให้ เราคิดลบมันก็จะนำพาเรื่องลบมาให้ เพราะฉะนั้นพยายามคิดให้เป็นเรื่องบวกนะคะ เออ นะคะ เรื่องดีๆจะได้เกิดขึ้นกับเรานะคะ จำไว้เลย คิดอะไรไม่ออกคิดดีไว้ก่อนนะจ๊ะ ชาวราศีเมษค่ะ สุดท้ายแล้วในเรื่องของความรักนะคะ อืม ก็อย่างที่บอกว่าระวังคนรักเก่ากลับมาด้วย แต่ว่าสถานะถ้าใครมีแฟนอยู่แล้วนะคะ ชาวราศีเมษก็ยังไปด้วยกันได้ดี มีความสุข เพียงแต่ระวังคนรักเก่ากลับมานะคะ แล้วก็ในระยะนี้เนี่ยความรักก็ เขาเรียกว่าเป็นไปได้ด้วยดี แต่ว่าขาดหวานหน่อย เราค่อนข้างคิดมากเกี่ยวกับความรัก อยากให้เขามาดูแลเอาใจใส่นะคะ ทีเนี้ย มองแต่มุมของเรามุมเดียว เราไม่ได้มองมุมของคนอื่นว่าเราก็ควรที่จะเอาใจใส่ดูแล take care เขาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่ ตำแหน่งอริจึงบอกว่าควรจะเติมความหวานในเรื่องของความรักมั่งเติมเสน่ห์บ้างการดูแลตัวเองนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะอาจจะทำให้คุณดูมีชีวิตชีวาดูตื่นเต้นเร้าใจดูสดใหม่อยู่เสมอเติมตรงนี้หน่อยแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะคะส่วนในเรื่องอื่นๆก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะบางทีปีนี้ครึ่งปีหลังคุณอาจจะมีเกณฑ์ทำธุรกิจเกี่ยวกับพ่อแม่เกี่ยวกับครอบครัวนะคะธุรกิจเป็นจ็อบหรือว่าคนในวงศาคณาญาติในครอบครัวก็จะมาช่วยร่วมธุรกิจนี้ไปได้ด้วยกันนะคะถือว่าชาวราศีเมษนะคะไพ่ก็เป็นไปทางที่ชิลๆไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงยกเว้นในเรื่องของความคิดวิตกกังวลที่สร้างขึ้นเองเท่านั้นเองนะคะส่วนเรื่องอื่นๆก็ไม่มีอะไรที่จะขวางกั้นได้นะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้วนะคะก็ลองดูนะคะว่าตรงไม่ตรงอย่างไรหรือว่าอยากให้แม่หมอทำคอนเทนต์อะไรนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนี้นะคะหรือใครที่อยากดูส่วนบุคคลแบบมีค่าครูแบบตรงเป็นดวงส่วนตัวของเราเท่านั้นไม่เป็นภาพรวมนะคะก็แอดไปที่ ไลน์ แอดแม่หมอที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะคะคนที่ดูดวงคือคนรอบคอบค่ะเพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะคะสวัสดีค่ะ